สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบ กับคุณครูนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่อง อาณาจักรของสุโขทัยใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ พ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ใช่ไหมคะประวัติการเป็นมาใช่ไหมคะแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะ มาพบกับ จุดจบของเมืองสุโขทัยนะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่าเมืองสุโขทัยมีจุดจบอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ระวังหน่อย
ช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ไม่ใช่แค่ภาพที่เห็น แต่ภาพความเป็นจริงช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อย สวดมนต์อาจช่วยให้จิตใจสงบ แต่ระวังหน่อยก็ดีนะครับ เอาล่ะ พร้อมย้อนอดีตกันหรือยัง ไม่รู้แหละ พร้อมกันแล้วมั้ง ไปกันเลยละกัน นึกว่าย้อนอดีตคล้ายๆกันครับ <laughs> เอาละครับ เรามาย้อนอาณาจักรสุโขทัยของเราต่อดีกว่า ไม่ต้องตกใจไปครับ ประวัติศาสตร์มีมามีไปเหมือนทุกๆเรื่องราว แต่ความทรงจำและพงศาวดารจะทำให้เรื่องราวของเราคงอยู่ พระมหาธรรมราชาที่สองลือไทย พระมหาธรรมราชาที่สองทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งราชวงศ์พระร่วง กรุงสุโขทัย เป็นพระราชโอรสในพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย กับพระนางศรีธรรม เสวยราชสมบัติตั้งแต่พุทธศักราช 1911 ถึง 1942 จึงทรงผนวดเมื่อพระชนมายุ 38 พรรษา ศักราช 758 พุทธศักราช 1939 ได้ขยายอาณาจักรให้กว้างขวางออกไป แสดงว่าพระองค์ประสูติเมื่อพุทธศักราช 1901 ฉะนั้นพุทธศักราช 1911 จึงควรเป็นปีเสวยราชสมบัติของพระองค์ เรื่องราวในประวัติศาสตร์บางครั้งก็ต้องศึกษาจากในจารึก ซึ่งในบางช่วงบางตอนอาจจะตกหล่นหายไปตามกาลเวลา แต่คุณงามความดีสิคงทน เรื่องราวของท่านยังมีต่อนะ เมื่อพระชนมายุได้ 38 พรรษา พุทธศักราช 1939 ทรงปกครองปกกาว ไม่ได้หมายถึงกาวลาเท็กซ์ แต่มันคือปกครองกาว คือชาวกาวหรือชาวน่าน ปกกาวจึงหมายถึงปกครองรัฐน่าน ชวา หลวงพระบาง ดอยอุย นครสวรรค์ ลุมบาจาย ถึงสาย ยโสธร เพชรบูรณ์ เชียงดง เชียงทอง ไตรตรึง ชอด นครพัน นาคปุระ เชียงแสน แพร่ งาว พลัว อยู่ใต้ความดูแลของน่าน ซึ่งเป็นแคว้นอยู่ภายใต้ความดูแลของสุโขทัย ยุคนี้แหละที่อาณาจักรเริ่มสั่นคลอนขึ้นมาบ้างแล้ว เพราะด้านการศึก ภายหลังสมัยพระมหาธรรมราชาที่1พระยาลิไทยแล้ว อาณาจักรสุโขทัยเริ่มอ่อนแอลงอีก ขณะเดียวกันอาณาจักรใหม่ทางใต้ ก็คืออาณาจักรอยุธยา รวมทั้งอาณาจักรล้านนาไทย เริ่มมีอำนาจมีกำลังเข้มแข็งขึ้นอีก โดยเฉพาะอาณาจักรอยุธยาได้แสดงอำนาจและเริ่มรุกรานหัวเมืองของอาณาจักรสุโขทัย ในรัชกาลนี้พระองค์ได้รบกับทัพกรุงศรีอยุธยา แต่ก็แพ้พ่ายและยอมอ่อนน้อมต่อกรุงศรีอยุธยา ในที่สุดพระยาลือไทยขึ้นครองราชย์เมื่ออาณาจักรสุโขทัยอ่อนแอเสื่อมอำนาจ อาณาจักรถูกแบ่งออกเป็นสองแคว้น คือแคว้นชากังราวประกอบด้วยเมืองตาก ชากังราว กำแพงเพชร และนครสวรรค์ กับแคว้นสุโขทัยประกอบด้วยเมืองสุโขทัย อุตรดิตถ์ สองแคว พิษณุโลก พิจิตร นอกจากนี้เมืองขึ้นสำคัญเช่น เมืองหงสาวดี และเมืองอู่ทองต่างแข็งข้อ ลุถึงพุทธศักราช 1921 สุโขทัยก็ตกเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา พระยาลือไทยจึงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายของอาณาจักรสุโขทัย แต่ พระยาลือไทยยังคงครองเมืองต่อไปที่ราชธานีพิษณุโลก ในฐานะเป็นเมืองประเทศราชของอาณาจักรอยุธยา จนถึงประมาณพุทธศักราช 1931 และมีรัชทายาทครองเมืองสืบต่ออีกสองพระองค์ จนถึงวาระที่เมืองพิษณุโลกถูกรวบรวมไว้ในอาณาจักรอยุธยาโดยเด็ดขาด เมื่อพุทธศักราช 1981 โดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยา ส่งพระโอรสคือพระราเมศวร พระนามของพระบรมไตรโลกนาถขณะทรงเป็นเจ้าฟ้าขึ้นไปครองเมืองพิษณุโลกแทน ต่อมา หลังจากที่ต่อมาพระมหาธรรมราชาที่3ไสลือไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่8แห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัย พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์หลังจากพระมหาธรรมราชาที่2เสด็จสวรรคต ซึ่งเป็นช่วงที่กรุงสุโขทัยมีความอ่อนแอทางด้านการปกครองและการทหารเป็นอย่างมาก สถานะของสุโขทัยนั้นตกเป็นเมืองขึ้นแก่อยุธยาไปแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ผ่านมา ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากอยุธยาได้แข็งแกร่งขึ้น และต้องการขยายอาณาจักรออกไป โดยในรัชสมัยของพระองค์ เมืองสุโขทัยได้เริ่มตกอยู่ในสถานะของเมืองกันชน ระหว่างเมืองอยุธยาและเมืองเชียงใหม่ ทั้งสองเมืองมีความพยายามที่จะรวบรวมเอาเมืองสุโขทัยไว้กับตน ดังนั้นด้วยความกลัวที่สุโขทัยจะเข้าไปผูกสัมพันธไมตรี และผนวกเข้ากับเมืองเชียงใหม่ ซึ่งหากผนวกกันได้จริง จะทำให้อยุธยาตกอยู่ในฐานะลำบาก อยุธยาจึงมีความพยายามที่จะรวบสุโขทัยให้เข้ามาอยู่ภายใต้การปกครองของตนโดยสิ้นเชิง ถึงแม้จะตกเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา แต่พระมหาธรรมราชาที่ 3 ก็ยังคงมีความพยายามที่จะปกป้องกรุงสุโขทัยด้วยการยกทัพไปปราบปรามหัวเมืองต่างๆ ถึงแม้จะไม่สามารถชนะศึกทุกครั้ง แต่นั่นก็เพียงพอที่จะเป็นการแสดงถึงความพยายามของพระองค์ ที่จะรักษาบ้านเมืองเอาไว้ เพื่อเป็นการดำรงเมืองสุโขทัยให้อยู่สืบต่อไป ถึงแม้จะมีสถานะเป็นเพียงเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาก็ตาม เพราะขึ้นชื่อว่ากษัตริย์จึงไม่อยากให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการทำสงครามไปมากกว่านี้ ไม่นานนักในปลายรัชกาลพระองค์ได้ย้ายมาประทับอย่างถาวรที่เมืองพิษณุโลก จนสวรรคตในปีพุทธศักราช 1962 แล้วทางเมืองสุโขทัยก็เกิดศึกกลางเมือง ชิงราชสมบัติกัน โดยพระโอรสสองพระองค์คือ พระยาบานเมือง หรือพระมหาธรรมราชาที่ 4 บรมปาล และพระยาราม นักวิชาการสันนิษฐานว่าพระยาบานเมืองและพระยารามเป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่ 3 เพราะความละโมบของมนุษย์ที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันจากการให้กลายเป็นการแย่งชิง พระมหาธรรมราชาที่ 4 หรือพระเจ้าสุริยวงศ์บรมปาลทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัยเสวยราชสมบัติตั้งแต่พุทธศักราช 1962 ถึง 1981 ในยุคสมัยนี้สุโขทัยแตกแยกกันเป็นสองฝ่าย คือพระยาบานเมือง แห่งเมืองพิษณุโลก และพระยาราม แห่งสุโขทัย ต่างคนต่างแย่งกันเป็นพระมหาธรรมราชาในพุทธศักราช 1962 แต่ทางอยุธยาสนับสนุนให้พระยาบานเมืองขึ้นเป็นพระมหาธรรมราชาที่ 4 ซึ่งสมเด็จพระนครินทราธิราชได้ครองเมืองพิษณุโลก มีพระนามเมื่อครองราชว่าศรีสุริยพงศ์บรมปาลมหาธรรมราชาธิราช ประมาณพุทธศักราช 1972 สุโขทัยแยกเป็นสี่แคว้นคือ พระยาบาลครองเมืองพิษณุโลก พระยารามครองเมืองสุโขทัย พระยาแสนสอยดาว ครองกำแพงเพชร ชากังราว พระยาสายสียศ ครองเฉลียง สวรรคโลก บางตำราว่าพระยาเฉลียง ญาติผู้ใหญ่ให้ไปครองเมืองเฉลียงศรีสัชนาลัย อยุธยาได้แฝงแผนการอันแยบยลเข้าไปช่วยเหลือทางการเมืองกับสุโขทัยเพื่อให้เกิดการแยกอำนาจให้แต่ละคนไปปกครองเมืองต่างๆ ดังกล่าวแล้ว เป็นนโยบายอันหนึ่งเพื่อแบ่งทอนอำนาจของกรุงสุโขทัยลง และตัดทอนอำนาจกรุงสุโขทัยลงเป็นเมืองธรรมดามิใช่เมืองหลวงอีกต่อไป และทั้งหมดให้ขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยาอีกด้วย จนเมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่ 4 สิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช 1981 อันเป็นรัชสมัยเจ้าสามพระยา กรุงสุโขทัยก็หมดสิ้นความเป็นศูนย์กลางของหัวเมืองฝ่ายเหนืออีกต่อไป โดยลดฐานะลงเป็นเมืองเมืองหนึ่งทางฝ่ายเหนือเท่านั้น นับแต่นั้นมากรุงสุโขทัยจึงผนวกเข้ากับกรุงศรีอยุธยาอย่างสนิท ทั้งนี้เพราะทั้งสองเมืองต่างก็เป็นคนไทยด้วยกันทั้งสิ้น เนี่ยถือเป็นการเสียเมืองที่สูญเสียน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะหลังจากยุคสุโขทัยไปแล้ว การคุกคามรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะแบบนี้แหละครับ เราถึงต้องมารักกันให้มากๆ รักยังไงนะเหรอปะ
อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love
เป็นยังไงบ้างครับ รู้หรือยังว่าควรรักกันยังไงดี จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติศาสตร์สุโขทัยของเรา หวังว่าวันนี้น้องๆจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับการย้อนเวลาไปยุคอดีตของเรากันนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน ต้องไปฝึกเต้นกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
How to love. Show me how to love.